สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมา พูดคุยเรื่องราวที่เกี่ยวกับวง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับโอ้โหลายสวยมากๆเลยนะครับสีสันสดใสแล้วก็ลาย ใหญ่มากๆนะครับแทบจะเต็มเสื้อเลยนะครับก็ เป็นฝีมือการออกแบบของ เจ้าของวันเกิดในวันนี้นั่นแหละนะครับก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องขมิ้นมณิภารู้ปัญญาสมาชิกรุ่นที่ สอง ของวง BNK โฟร์ตี้เอท ที่เป็นหนึ่งในโอชิของผมแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันดีมากๆด้วยเพราะว่าเป็นวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ น้องขมิ้นพอดีด้วยนะครับก็ คลิปนี้ ก็เพื่อเป็นการส่งท้าย น้องในฐานะสมาชิกรุ่นที่สองของวงนะครับก็จะทำคลิป พูดถึงเรื่องราวของน้องขมิ้นแบบยาวๆตั้งแต่เข้าวงจนถึงณปัจจุบันเลยนะครับก็คิดว่า ต่อจากนี้อาจจะไม่ได้สรุปเรื่องราวของน้องขมิ้นแบบในผลงานของวงแบบละเอียดขนาดนี้อีกแล้วนะครับก็จะไปทำในเรื่องของบทบาทใหม่ที่น้องจะทำต่อไปในอนาคตแทนนะครับขอ มา ว่ากันเลยนะครับแบบละเอียดละเอียดยิบยิบกันเลยนะครับก็น้องขมิ้นเนี่ยตอนที่น้อง เข้าวงมาเนี่ยต้องบอกว่าน้องมาแบบ แบบซื่อๆของน้องเลยนะครับก็มีประกาศออดิชั่น สมาชิกรุ่นที่สองน้องก็อยากเป็นนะครับอยากทำอยากลองทำงานดูก็มา ออดิชั่นนะครับแล้วก็ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้ละนะครับสุดท้ายน้องขมิ้นก็สามารถ ก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง BNK โฟร์ตี้เอท ในที่สุดเป็นหนึ่งในผู้กล้าของ BNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สองนะครับก็ ก็ต้องชื่นชมน้องแหละว่าน้องเก่งนะครับเพราะว่าจาก หนึ่งหมื่น กว่าชีวิตที่มาออดิชั่นแล้วน้องเข้ามาอยู่ใน ยี่สิบเจ็ด คนสุดท้ายได้เนี่ยมันสุดยอดมากๆนะครับจะบอกว่าน้องไม่เก่งเนี่ยไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่า หนทางในการ ใช้ชีวิตในวงของน้องเนี่ยช่วงแรกก็ต้องบอกว่า ต้องสู้หนักหน่อยต้องเหนื่อยหนักหน่อยนะครับเพราะว่าโอกาสไม่ได้เข้ามาหาน้องง่ายๆเลยนะครับอย่าง อ่ะพอเข้ามามีเพลงเดบิวต์ของรุ่นซึ่ง เอ่ออยู่ในซิงเกิลที่สี่ของวง BNK โฟร์ตี้เอท นะครับก็คือ Kimi wa Melody เนี่ยน้องก็ไม่มีรายชื่อติดอยู่ในเพลง ฤดูใหม่เพลงเดบิวต์ของรุ่นนะครับก็ อย่างว่าเนาะมันมีแค่สิบหกที่นั่งในตอนนั้นแล้ว คนที่ไม่ติดก็ ก็ต้องทำใจนะครับก็สงสารน้องแหละเนาะผมก็ว่าน้องก็มีดีของน้องเหมือนกันนะครับแล้วก็ มาซิงเกิลที่ห้าเนี่ย บี เอ็น เค Festival เนี่ยน้องก็ไม่มีรายชื่อติด ทั้งเพลงหลักแล้วก็เพลงรองเลยนะครับ ก็ทำให้น้องช่วงนั้นน้องว่างๆยาวๆไปก็น่าจะเป็นเรื่องของการเคลียร์เรื่องเรียนเรื่องอะไรควบคู่กันไปด้วย นะครับแล้วก็ ต่อจากนั้นเนี่ย ซิงเกิลที่ห้าเขาก็จะมี ความพิเศษอยู่ก็คือมีงาน General Election ครั้งแรกเกิดขึ้นก็คือให้คนซื้อ ซี ดีเอาโค้ดไปโหวตกัน นะครับแล้วก็ น้องขมิ้นก็ ประสบความสำเร็จจนได้นะครับในที่สุดน้องก็ได้มี เสียงร้องอยู่ในเพลงของวงจนได้นะครับน้องได้รับการคัดเลือกจาก เขาเรียกว่าแฟนคลับช่วยกันโหวตช่วยกันลงคะแนนให้น้องก้าวขึ้นมาอยู่ในกลุ่มของ Undergirls นะครับก็ทำให้ในซิงเกิลที่หก Beginner เนี่ย น้องมีรายชื่อแล้วก็มีตัวตนอยู่ใน เอ็ม วี มีเสียงอยู่ในเพลง คิมิโนะโคโตกาสุกิดากระก็เพราะว่าชอบเธอนะครับก็ต้องบอกว่า น้องสุดยอดนะครับน้องได้มีตัวตนแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย สี่ ห้า หก เขาก็รวมเป็นหนึ่งอัลบั้มนะครับซึ่ง อ่าก็เป็นอัลบั้มชาบาจานะครับก็ น่าจะไม่มีน้องใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับสู้ต่อไปนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ซิงเกิลต่อมาก็คือซิงเกิลที่ เจ็ด นะครับ ก็คือซิงเกิลเจ็ดสิบเจ็ดดินแดนแสนวิเศษ น้องขมิ้นก็ ไม่มีรายชื่ออยู่ในเพลงหลักเพลงรองแต่อย่างใดนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ เศร้าเหมือนกันนะเศร้าแหละบางทีแบบบางหลายๆซิงเกิลต้องอยู่ว่างๆเหงาๆไปเนี่ยมันก็ เศร้านิดนึงนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาที่ ซิงเกิลที่ แปดนะครับก็คือซิงเกิล เอ่อ เขาเรียกนะ High Tension นะครับ ซิงเกิลนี้น้องขมิ้นก็ ไม่มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลักแล้วก็เพลงรองแต่อย่างใดเช่นเคยนะครับ วางไปยาวๆเลยก็ณเวลานั้นก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องขมิ้นก็แค่น้อยใจอยู่พอสมควรนะแล้วก็อยากแบบ เห็นน้อง มีเขาเรียกว่ามีรายชื่ออยู่ในเพลงบ้างอะไรบ้างนะครับก็ประจวบเหมาะกับ ซิงเกิลนี้เขาเป็นงาน General Election ครั้งที่สองนะครับ ก็ มีการโหวต ลงคะแนนเสียงในงาน General Election กัน ซึ่ง แฟนคลับของน้องขมิ้นก็ทำ ทำสำเร็จอีกแล้วนะครับ ก็โหวตให้น้องขมิ้น ได้มีรายชื่ออยู่ในกลุ่ม Next Girl นะครับ ก็ทำให้ อัลบั้มไม่ใช่อัลบั้มก็ทำให้ซิงเกิลที่ เก้า Heavy Rotation เนี่ย น้องขมิ้นได้มีรายชื่ออยู่ใน เพลงที่สามของของซิงเกิลนี้นะครับ ก็คือเพลงวิ้งสามครั้งนะครับ ก็ได้ อยู่รวมแก๊งกับแก๊ง Friday ครบแก๊งเลยนะครับ ก็ประกอบไปด้วยน้องขมิ้น น้องแพนด้า น้อง พาขวัญ แล้วก็น้องวิวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย น้องขมิ้นก็ เขาเรียกว่าก้าวเข้าสู่แล้วซิงเกิลที่เก้าเสร็จเนี่ยจะเป็น อัลบั้มต่อมาอัลบั้มที่สามของวงนะครับ ก็มีวิธีการคัดเลือกด้วยงานจังเก้นนะครับ ซึ่งน้องขมิ้นเป่าหญิงฉุบไม่ได้เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายก็ทำให้ อัลบั้มที่สาม Boruta People เนี่ยน้องก็ว่างยาวๆไปไม่ได้มี ผลงานอะไรนะครับ แล้วก็ ซิงเกิลที่ สิบ ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ดี อาร์ นะครับ ก็ น้องขมิ้นก็ยังว่างอยู่นะครับ ก็ไม่ได้มีผลงานอะไรเช่นกัน ไม่ว่าเพลงหลักเพลงรองนะครับ ช่วงนั้นก็น่าน้องน่าจะเรียนหนักอยู่พอสมควรแหละ นะครับ แล้วก็ ซิงเกิลที่ สิบเอ็ด ไซโยนาระครอนะครับ ก็ ยังไม่มีรายชื่อของน้องขมิ้น อยู่ในเพลงใดๆเช่นเคยนะครับ ก็วางไปยาวๆ แล้วก็ซิงเกิลนี้ก็มีงาน General Election เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ แต่ว่าน้องขมิ้นไม่ได้ลง สมัครนะครับ น้องไปทุ่มเทกับการเรียนก็ทำให้ไม่มีรายชื่ออยู่ใน ซิงเกิลที่ สิบสอง ของวงด้วยก็คือ Believers นะครับ ก็ ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มันก็ยังไม่มีอัลบั้มนะครับ แปลกเหมือนกัน ก็ข้าวเข้าสู่ ซิงเกิลที่ สิบสาม ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ ซึ่งซิงเกิลนี้ ก็เข้าสู่ยุค New Era แล้ว เพราะว่ารุ่นหนึ่งส่วนหนึ่งก็ทยอยออกจากวงไปนะครับ ก็ ทำให้ เข้าสู่ซิงเกิลที่ สิบสาม อิวาเกะเมบีเนี่ยน้องขมิ้นก็ยังคงไม่มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงใดเช่นเคยนะครับ แล้วก็ล่วงเข้ามาสู่ ซิงเกิลที่ สิบสี่ สัญญานะนะครับ ซิงเกิลนี้อ่ะน้องขมิ้นก็ มีรายชื่ออยู่ในเพลงรองนะครับ เพลงสุดท้ายที่อยากบอกที่ร้องรวมกันทั้งวงเนาะแนวประสานเสียงกัน นะครับ อยู่หนึ่งเพลงนะครับ แล้วก็ ในสัญญานะเนี่ย เอ็ม วี น้องก็ได้ร่วมแสดง เอ็ม วี ด้วยนะครับก็แสดงกันทั้งวงนะครับ แล้วก็ ต่อเนื่องมาก็ เป็นการงานเป่ายิงฉุบใช่ไหมครับงานจังเก้นครั้งต่อมาเนี่ยซึ่ง น้องก็ไม่มีรายชื่อ ติดอยู่ เพราะว่าเขาเรียกว่าน้องเป่ายิงฉุบไม่ผ่านรอบสิบหกคนสุดท้ายนะครับก็ทำให้ ในอัลบั้มที่สี่ของวงนะครับ Gingham Check เนี่ยน้องก็ไม่มีรายชื่ออยู่แต่อย่างใด นะครับแต่ว่า ซิงเกิลที่สิบห้านะครับการรอคอยของพวกเราก็สิ้นสุดลงนะครับ คือ ผมว่าทุกคนที่เป็นแฟนคลับน้องขมิ้นน่าจดจำได้ว่าน้องขมิ้นเป็น member ที่ไม่เคยถูกรับคัดเลือกจาก Official ให้ติดเพลงหลักหรือเพลงรองเลยนะครับเพลงที่น้องติดเนี่ย มันมาจาก เอ่อ เขาเรียกว่า แฟนคลับโหวตให้ทั้งนั้นนะครับหรือว่าสุดท้ายที่อยากบอกเองก็เป็นการร้องเพลงหมู่นะครับไม่ได้เป็นเพลง ซอยย่อยเป็น unit ย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือสิบหกคนหรืออะไรก็แล้วแต่น้องขมิ้นไม่เคยติดเลยนะครับจนกระทั่งซิงเกิลที่สิบห้าฮิโบโตกิ Refrain เนี่ย น้องได้รับคัดเลือกจาก Official ให้ติดอยู่ในเพลงรองก็คือเพลง Give Me Five นะครับก็โอ้โหเฮกันลั่นเลยใครอยู่ใน ในตอนประกาศวันนั้นเนี่ยเฮกันลั่นผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเฮลั่นเฮลั่นเฮลั่นเลยนะครับดีใจ มากๆนะครับที่น้องมีรายชื่อติดจนได้นะครับแล้วก็ ซิงเกิลนี้ก็เป็นงาน General Election อีกครั้งนะครับซึ่งน้องขมิ้นก็กลับมาลงแข่งเหมือนเดิมแล้วนะครับน้องไปเคลียร์ภารกิจเรื่องเรียน เรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องก็กลับมาลงแข่งเหมือนเดิมและ รอบนี้ สุดยอดนะครับน้องขมิ้นก้าวเข้ามาติดในกลุ่ม Other Girls อีกครั้งนะครับก็ทำให้ซิงเกิลที่สิบหก Kiss Me เนี่ยน้องอยู่ในเพลงรองนะครับที่เพลงที่หนึ่งตรงนั้นให้ฉันได้ไหมนะครับซึ่งภาษาญี่ปุ่นมันยาวหน่อยนะผมจำไม่ได้โทษทีแล้วก็เราก็ได้เห็นเลยว่าน้องขมิ้นเต้นท่าสับได้สุดยอดมากๆนะครับผมยังทำไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ก้าวเข้าสู่ ไม่สิก็คือหมดแล้วนะครับเพราะว่า ซิงเกิลถัดไปก็จะเป็นต่อสัญญาน้องก็จะหมดลงแล้วนะครับก็ไม่ทันแล้วนะครับก็ นี่ก็คือผลงานในส่วนของซิงเกิลนะครับแต่ว่าน้องขมิ้นก็ไม่ได้มีผลงานผลงานในส่วนของซิงเกิลหรืออัลบั้มอย่างเดียวนะครับน้องยังมีผลงาน ในเรื่องของ เล่นละครด้วยนะครับน้องไปออดิชั่นมาแล้วก็ได้แสดงในเรื่องลูกเหล็กเด็กชอบยกนะครับแสดงร่วมกับออนกับมินมินเล่นเป็นเพื่อนสนิท ของออนนะครับซึ่ง น้องแสดงได้โคตรธรรมชาติแสดงได้ดีมากๆจริงๆนะครับมีโอกาสไปหาดูย้อนหลังกันเอานะแบบ เฮ้ยขมิ้นเล่นดีมากๆแสดงได้ดีมากๆจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังมีหนึ่งสิ่งที่ผมว่าทุกคนลุ้นกันพอสมควรแหละ กับน้องขมิ้นนะครับก็คือการติดทีม เอ็น ไฟว์ นะครับซึ่ง ตอนที่ อ่า Official สถาปนาทีม เอ็น ไฟว์ ขึ้นมาเนี่ย ผมก็ลุ้นอยู่ตลอดนะว่าเออเมื่อไหร่น้องขมิ้นจะได้รับการประกาศชื่อให้ติดสักทีนะครับเพราะประกาศกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่มีรายชื่อน้องสักทีทั้งที่แบบ น้องก็ทำผลงานใน trainee ได้ดีแล้วก็เรื่องของ เอ็ม ซี น้องก็เด็ดมากๆซึ่งผมมองว่า ในทีมมันต้องเกลี่ยคนให้เท่ากันในเรื่องของการเต้นงาน เอ็ม ซี อะไรก็แล้วแต่ซึ่ง อยากให้น้องขมิ้นติดมากๆแล้วก็ ประกาศทีไรก็ไม่ติดสักทีอ่ะงาน Request Hour นี่แบบประกาศมาไม่มีชื่อน้องผมนี่แบบลงไปสุดเลยนะแบบสงสารน้องอ่ะเออ แต่ว่าพอคอนเสิร์ต Battle เนี่ย สุดท้ายน้องได้รับการประกาศชื่อติดทีม เอ็น ไฟว์ จนได้ผมนี่แบบเฮลั่นเลยนะเฮ ไม่สนแหละข้างหลังเป็นไงกระโดดเฮตัวลอยติดละเว้ยติดละเว้ยดีใจมากๆนะครับแต่ก็น่าเสียดายเนาะว่าแบบ มันไม่มี stage ให้น้องแสดงอ่ะติดทีมก็จริงแต่ stage ให้น้องแสดงแบบแทบไม่มีเลยมามีตอนใกล้ๆจะหมดสัญญาสี่ stage สุดท้ายนะครับแต่ น้องขมิ้นก็ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆ เอ็ม ซี สนุกเต้นก็ดีนะครับ คือเก่งอ่ะเก่งต้องบอกว่า ขมิ้นเป็นคนที่ มุ่งมั่นจริงๆนะครับแล้วก็พยายามจน จนสำเร็จจนได้นะครับซึ่งในความสำเร็จครั้งนี้น้องก็ไม่ได้เอาดีเข้าตัวอย่างเดียวน้องก็ พูดต่อหน้าสาธารณชนด้วยว่าที่น้องติดครั้งนี้ได้เพราะว่ามีน้องสจ้างคอยช่วย train ให้ช่วยสอนให้นะครับอันนี้แบบโอ้โหผมประทับใจมากๆเลยว่าน้อง ไม่ได้เอาดีเข้าตัวเพียงคนเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องที่น่าภาคภูมิใจที่สุดของน้องขมิ้นก็คงหนีไม่พ้นเรื่องที่น้อง สามารถ ตั้งใจเรียนจน เรียนจบรับปริญญาจนได้นะครับก็ถือว่า ยอดเยี่ยมเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะผมยังยืนยันนะว่าเรื่องของการเรียนให้จบมหาวิทยาลัยเป็น เรื่องที่ควรทำแล้วก็ เพราะว่า พ่อแม่ผู้ปกครองก็คาดหวังให้ลูกเรียนจบมหาวิทยาลัยทั้งนั้นแหละนะครับแล้วซึ่งน้องก็ทำ ตามความคาดหวังของพ่อแม่ได้ซึ่งผมว่าเออนี่แหละน้อง ดีมากๆดีจริงๆนะครับก็ นี่ก็คือผลงานทั้งหมดของน้องขมิ้น นะครับซึ่ง ทุกทุกผลงานที่น้องทำมาผมว่าน้องทำด้วยความภาคภูมิใจน้องทำด้วยความเต็มที่แหละแล้วก็ภาคภูมิใจกับทุกผลงานของน้องแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นอีกเส้นทางใหม่ของน้องในอนาคต ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะเลือกเส้นทางใดอะไรไงต่อไปแต่ มั่นใจได้เลยว่า เส้นทางตรงนั้นพี่จะคอยเชียร์หนูเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะแล้วก็ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้หนูมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งที่ได้กระสมปรารถนา สุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ขอให้หนูได้สิ่งดีๆตอบแทนเสมอไปนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ